สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรวรพจน์ ศิริชาลีชัยนะครับ หรืออาจารย์โน้ตนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาการตลาดดิจิทัลและนวัตกรรมการค้าปลีกนะครับ ก็สาขาเรานะครับมุ่งเน้นส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการความรู้ทางการตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดออนไลน์ ออฟไลน์ หรือว่าการออกแบบกลยุทธ์การตลาด แล้วก็รวมถึงการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคด้วยนะครับ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของ นักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ โดยจุดเด่นของสาขาของเราคือนอกจากจะเรียนด้วยสนุกแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ มีการอัปเดต Case Study เข้ามาแล้วนะครับ เรายังมีอาจารย์ที่มีประสบการณ์นะครับ ทั้งด้านวิชาการแล้วก็ด้านการทำงานจริงนะครับ ที่จะมาพร้อมมาส่งเสริมนะครับ เพิ่มศักยภาพของนักศึกษาทุกคนนะครับ หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปด้วยกันกับที่รั้วมหาลัยรังสิตนะครับ ส่วนจบไปแล้วทำอะไรนะครับ ก็เป็นได้ทั้งนักการตลาดนะครับ นักวิเคราะห์ตัวเลขทางการตลาด นักทำคอนเทนต์ หรือว่าการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ รวมถึงสำคัญที่สุดเลยคือเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่นะครับ ที่สามารถเอาความรู้จากการเรียนไปมีธุรกิจของตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็ตัวเองนะครับ มาเรียนกับเรานะครับ ขอบคุณครับ